ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ ปตทสานพลังใจ We Fight Together.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ เจ็ด กันยายน อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้นะคะตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ทำการเนื่องในวันแรงงานนะคะอาจจะมีช่วงเวลาพักไปบ้างนะคะแต่พอกลับขยับเข้ามาในวันนี้จะเห็นภาพความเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ต่างๆคึกคักเลยทีเดียวละค่ะอย่างทางด้านของบิตคอยน์เนี่ยพุ่งทะยานนะคะสู่ระดับ ห้าหมื่นสองพัน กว่าเหรียญแล้วนะคะในขณะที่ราคาทองคำเช้าวันนี้หลังจากที่ไปทดสอบเมื่อวันศุกร์ หนึ่งแปดสามห้า
ค่ะ
วันนี้ไหลลงมานะคะดูเหมือนว่าพยายามที่จะไหลลงมากลับมายืนที่เดิม หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ต้นๆนะคะอาจจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมของ อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางยุโรปด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะว่าการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า
อืม
อี ซี บี เลยทำให้ทิศทางภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปวันนี้สวนทางกับตลาดหุ้นอื่นๆแล้วก็สหรัฐกันด้วยนะคะเพราะว่านักลงทุนอาจจะจับตารอดูในเรื่องของผลการประชุมด้วยแน่นอนว่าน่าจะมีทิศทางในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกันด้วยค่ะและสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นฝากฝั่งยุโรปเนี่ยก็ยังคงจับตาเหมือนกันสหรัฐหรือว่าแม้แต่ทั่วโลกก็ต้องจับตากันด้วยนะคะดังนั้นมาตรการต่างๆยังคงมีผลอย่างต่อเนื่องในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจกันด้วยค่ะ
อืม ไปประเมินกันก่อนเลยนะคะประเทศแรกที่มีอิทธิพลและก็สำคัญสุดนะคะกับเศรษฐกิจโลกนั่นก็คือทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะหลังจากที่สามารถฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถควบคุมโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะคะจงส่งผลทำให้โกลแมนแซกนั้นออกมาคาดการณ์ค่ะว่าแนวโน้มของเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะย่ำแย่นะปีนี้แย่กว่าที่เคยคาดการณ์เอาไว้หลังจากที่ผู้บริโภคเนี่ยถูกกระทบด้วยเดลต้าที่ระบาดค่อนข้างรุนแรงค่ะนายรอนนี่วอลเกอร์นักเศรษฐศาสตร์ของโกลแมนแซกได้ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้หลังประเมินว่ามีแนวโน้มว่าประชาชนจะใช้จ่ายน้อยลงในช่วงเวลาที่ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าแพร่ระบาดอย่างหนักโดยในรายงานคาดการณ์ล่าสุดระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัวเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ลดลงจากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ระดับ หก เปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ประเมินค่ะว่าปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภคนั้นเริ่มปรากฏให้เห็นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าที่กดดันต่อการเติบโตของเศรษฐกิจในไตรมาสที่สามมาตรการกระตุ้นด้านการคลังที่เริ่มแผ่วลงการฟื้นตัวอย่างเชื่องช้าของภาคบริการเป็นปัจจัยสำคัญในการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐในระยะกลางนอกเหนือจากนี้ค่ะผู้บริโภคชาวอเมริกันนั้นก็เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมากกว่าที่โกลแมนแซกเคยคาดการไว้เบื้องต้น โกลแมนแซกยังได้ปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราการว่างงานของสหรัฐในปีนี้นะคะขึ้นสู่ระดับ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากระดับเดิมที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การทบทวนตัวเลขคาดการณ์นี้มีขึ้นหลังจากที่ตัวเลขของกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนั้นเพิ่มขึ้นเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ตำแหน่งในเดือนสิงหาคมซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น ตำแหน่งและน้อยกว่าในเดือนกรกฎาคมที่ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง หนึ่งล้านห้าหมื่นสามพัน ตำแหน่งบ่งชี้ว่าแรงงานของสหรัฐนะคะถูกกระทบอย่างหนักจากสายพันธุ์เดลต้าค่ะ
แน่นอนนะคะว่าสายพันธุ์เดลต้าระบาดค่อนข้างหนักแล้วก็แรงแล้วก็รวดเร็วกันด้วยนะคะอย่างของสหรัฐก่อนหน้านี้ก่อนที่ยังไม่เจอสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเขาจำกัดการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กันได้แล้วเร่งในการเดินเครื่องกับภาวะเศรษฐกิจกันด้วยนะคะแต่พอมาเจอเดลต้าแบบนี้
ค่ะ
อาจจะชะงักการแต่ว่าในเรื่องของการเดินหน้าเศรษฐกิจนั้นเขาก็ยังคงทำอยู่ด้วยนะคะเช่นเดียวกับจีนที่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นต้นตอนะในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นแต่ในเรื่องของการดูแลป้องกันมาตรการไวรัสโควิด สิบเก้า ของจีนนะคะถือว่าทำได้ดีทีเดียวและทำให้ตอนนี้เศรษฐกิจของจีนรวมไปถึงการส่งออกนั้นปรับตัวดีขึ้นด้วยค่ะโดยวันนี้จีนมีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกนะคะพบว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงถึง ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทางด้านของสำนักงานศุลกากรจีนมีการเปิดเผยยอดส่งออกเดือนสิงหาคมของจีนปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีซึ่งตัวเลขนี้นะคะสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และแข็งแกร่งกว่าในเดือนกรกฎาคมที่ปรับตัวขึ้น สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีแรงหนุนจากการฟื้นตัวของอุปสงค์ทั่วโลกซึ่งชดเชยนะผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการแพร่ระบาดรอบใหม่ของไวรัสโควิด สิบเก้า ในจีนรวมทั้งปัญหาติดขัดด้านอุปทานด้วยส่วนยอดนำเข้าเดือนสิงหาคมนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งถึง สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าในเดือนกรกฎาคมที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยจีนนะคะมียอดเกินดุลการค้าในเดือนสิงหาคมทั้งสิ้น ห้าจุดแปดสามสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ห้า หมื่นล้านดอลลาร์ และมากกว่าในเดือนกรกฎาคมที่มียอดเกินดุลนะคะ ห้าจุดหกห้าแปด หมื่นล้านดอลลาร์ และขณะที่จีนนะคะมียอดเกินดุลการค้ากับสหรัฐปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่ระดับ สามจุดเจ็ดหกแปด หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนสิงหาคม จากระดับ สามจุดห้าสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ในเดือนกรกฎาคมค่ะ โดยเศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นนะคะหลังจากที่ถูกกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจยังคงอ่อนแอ เนื่องจากการระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้า ราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นและจากการที่รัฐบาลใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นเพื่อสกัดความร้อนแรงของราคาอสังหาริมทรัพย์ค่ะขณะเดียวกันวันนี้บ้านเรานะคะทางด้านของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือก็มีการปรับตัวเลขการส่งออกเหมือนกันขยายตัวได้ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปัญหาหลักที่ต้องติดตามเลยก็คือสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามันมีผลกระทบนะคะต่อภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นกำลังหลักในการผลิตสินค้าเพื่อที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศนะคะพอเจอปัญหาเรื่องของ Bubble and Seal ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้ภาคอุตสาหกรรมนั้นมีหยุดชะงักไปบ้างแล้วค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะสิ่งที่ต้องติดตามแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญนั่นก็คือเรื่องของจีนเนี่ยนะคะเราจะเห็นตัวเลขการเกินดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาที่ปรับตัวสูงขึ้นอาจจะนำไปมาเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของสองสองประเทศนั้นดูไม่สู้ดีซึ่งจากความสัมพันธ์ที่ไม่สู้ดีนี้เนี่ยนะคะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งละค่ะที่ส่งผลทำให้เกิดการขาดแคลนชิปไปทั่วโลกนะคะทั้งเรื่องประเด็นสงครามการค้าระหว่างกันทั้งเรื่องของการขาดแคลนวัตถุดิบทั้งเรื่องของการขนส่งที่ล่าช้าจนส่งผลทำให้ชิปนะคะทั่วโลกเกิดปัญหาขาดแคลนขึ้นซึ่งทางด้านของผู้เชี่ยวชาญนั้นคาดการณ์ว่าถึงแม้ว่าโควิด
ค่ะ
สิบเก้า หายไปนะคะก็ไม่สามารถทำให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นได้ค่ะบรรดาผู้ผลิตรถยนต์นะคะอย่างทางด้านของ ซี อี โอ ของ Volkswagen Herbert Diess ซี อี โอ ของ Daimler นะคะโอลา กาเลนิสและประธานคณะกรรมการบริหารของ Ford ยุโรป Gunnar Hermann ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ที่งาน Munich Motor Show โดยระบุค่ะว่าบริษัทนั้นยังคงพยายามหาหนทางรับมือกับปัญหาการขาดแคลนชิปทั่วโลกซึ่งผู้บริหารแต่ละบริษัทเตือนนะคะว่าการขาดแคลนซิลิคอนยังคงเป็นปัญหาอยู่และไม่แน่ใจว่าปัญหาที่ซับซ้อนนี้จะได้รับการแก้ไขเมื่อใด ผู้บริหารของ Volkswagen จากเยอรมนีซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่สุดของยุโรประบุว่าบริษัทนั้นสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดในจีนเป็นอย่างมากอันเป็นผลมาจากปัญหาการขาดแคลนชิปโดยทางด้านของนายดิสนั้นระบุนะบอกว่าเพื่อนร่วมงานของเขาในจีนผลักดันให้มีการผลิตเซมิคอนดักเตอร์มากขึ้นโดยระบุว่าการขาดชิปเป็นปัญหาสำคัญมากในอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะโดยก่อนหน้านี้ Volkswagen คาดการณ์ว่าสถานการณ์เซมิคอนดักเตอร์จะดีขึ้นหลังวันหยุดฤดูร้อนแต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศยังเป็นตัวกดดันเช่นโรงงานหลายแห่งในมาเลเซียต้องปิดตัวลงพร้อมคาดการณ์ว่าถึงแม้เมื่ออัตราการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลดลงแต่ปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์จะยังคงเป็นเรื่องที่พบได้ทั่วไปค่ะ
แน่นอนนะคะว่าปัญหานี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบนะคะแล้วก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้และก็น่าจะใช้ระยะเวลาด้วยนะคะเพราะว่าการขาดแคลนชิปนี้อย่างที่เรามีการรายงานกันทั่วโลกเลยตอนนี้นะคะขาดแคลนกันอย่างมหาศาลเลยค่ะขณะเดียวกันอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องจับตากันแล้วก็ทั่วโลกก็ยังคงจับตาในเรื่องนี้นะคะก็คือการลาออกของท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก่อนหน้านี้เขาส่งสัญญามาแล้วค่ะว่าอาจจะมีการลาออกหรือว่าไม่เข้าดำรงตำแหน่งกันต่อแล้วนะคะดังนั้นตอนนี้ก็มีหลายๆท่านที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นแคนดิเดตกันมาแล้วด้วยค่ะมีการเสนอนโยบายต่างๆด้วยนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ อืม
โดยก่อนหน้านี้นะคะนายโยชิฮิเดะซุงะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเขาได้มีการแสดงความประสงค์ที่จะลาออกจากตำแหน่งโดยทางด้านของเรื่องนี้นะคะก็ทำให้เกิดมีการประกาศลงชิงตำแหน่งจากหลายๆท่านค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็คือนายฟูมิโอะคิชิดะอดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศและผู้ท้าชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นเขาเรียกร้องให้ใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินกว่า สามสิบ ล้านล้านเยนหรือว่า สองจุดเจ็ดสาม แสนล้านดอลลาร์เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นโดยนายคิชิดะเขามีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยนะคะว่าหากเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีเขาจะให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นรักษาเป้าหมายเงินเฟ้อไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ รวมถึงออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ค่ะซึ่งเขาย้ำด้วยนะคะว่าเราจะต้องพยุงเศรษฐกิจโดยใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินและมาตรการกระตุ้นทางการคลังขนาดใหญ่เพื่อเป็นการปกป้องชีวิตของประชาชนในช่วงสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้ค่ะ โดยทางด้านของนิตยสารไดมอนด์เขามีการระบุด้วยนะคะตามแผนของนายคิชิดะนั้นรัฐบาลจะระดมเงินสนับสนุนจำนวน สามสิบ ล้านล้านเยนด้วยการออกตราสารหนี้ค่ะโดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะนายคิชิดะเขาได้มีการประกาศลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า แอล ดี พี คนใหม่อย่างเป็นทางการขณะที่สมาชิกพรรคหลายรายนะคะเตรียมลงสมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเช่นกันซึ่งผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปโดยกำหนดการสรรหาหัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ
เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ใครลงทุนในญี่ปุ่นต้องติดตามนะคะเพราะว่าทำให้มูลค่า เอ็น เอ วี นะคะของกองทุนหุ้นญี่ปุ่นในช่วงหลายวันที่ผ่านมานั้นคึกคักมากๆเลยทีเดียวละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะในค่ำคืนวันนี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาหากลยุทธ์การลงทุนสำหรับใครที่วางแผนการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
คุณย่ากินให้ห่วงสุขภาพเลยนะคะ
ป่วยขึ้นมาดีดี้ก็ดูแลไหวอยู่แล้ว
ไหว ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิตที่คุ้มครองโรคอย่างครอบคลุม อุ่นใจยาวๆถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี จะจ่ายเบี้ยประกันเบาๆ แต่ครอบคลุมแบบ D-Health หรือการดูแลเหนือระดับแบบ Elite Health ก็เลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ ห่วงแค่ไหนก็ดูแลไหว ด้วยความคุ้มครองสุขภาพจากเมืองไทยประกันชีวิต
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ถึง สามสิบ ต่อ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ และ หนึ่ง สาม หนึ่งสาม ม
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
สมคำร่ำลือจริงๆครับ คือใช้แค่นิดเดียว แต่ปากสะอาดมาก มีกลิ่นหอม รสดีนะ ไม่เฟื่อนเลยครับ
สมุนไพรสูตรเข้มข้นใช้นิดเดียว ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ตรงสเปคผมเลยครับ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เอส ซี บี เอส เอ็ม อี เคียงข้างธุรกิจคุณทุกช่วงเวลา
Powering the future, empowering the people. Gulf.
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการนะคะต้องยอมรับว่านักลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเรานั้นมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์เลยนะคะหลายๆคนชอบเล่นหุ้นแบบระยะสั้นหลายๆคนอยากจะมองหาหุ้นขนาดกลางๆหรือว่าลงทุนระยะกลางรวมไปถึงระยะยาวก็มีด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นชุดหุ้นที่เหมาะสมแต่ละนักลงทุนจะมีลักษณะไหนหรือว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะวันนี้เก็บไฮไลท์พิเศษมาฝากกันจากการพูดคุยผ่าน Market Today ค่ะ
วันนี้คุณวัดมีตัวไหนพอที่จะให้เราทำกำไร ในจังหวะที่ย่อก็ได้ ขึ้นก็ดี <laughs> ค่ะ
โอเคได้ครับพี่แพน
ค่ะ
ก็ก็ผมยังคงยึดถือในเรื่องของการ selective buy นะครับแต่ว่าด้วย index ระดับนี้ครับผมมองว่าสัดส่วนการลงทุนของ portfolio ของนักลงทุนเนี่ย ผมไม่อยากให้ไม่อยากให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมดนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมมองว่าอ่าถ้าถ้าเราเกินเกินไปแล้วเราใช้เงินตึงมากเกินไปถ้าตลาดมันย่อจริงๆเป็นไม่ไม่เป็นไปตามที่เราคิดอ่ะเราจะไม่มีเงินซื้อแล้วฉะนั้นถ้าแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังมีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาใช้ช้อปปิ้งหุ้นที่เวลาปรับฐานลงมาได้เนาะก็ต้องบอกว่าหุ้นที่ผมเลือกมาต้องบอกว่ามีธีมอยู่ประมาณ
ค่ะ
สามสี่ ธีมนะครับพี่แพน
ค่ะ
ก็อันแรกละกันธีมแรกนะครับก็ผมเลือกมาว่าหุ้นที่จะได้ประโยชน์จากในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐนะครับแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวจะมีพวกโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้หรือว่าโครงการที่ใช้ออกมาเนี่ยออกมาแบบกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งหนึ่งแล้วก็การผ่อนคลายของทางสบคที่เดี๋ยวประชุมวันที่สิบนี้น่าจะดีขึ้นเนี่ยกลุ่มนี้ผมเลือกหุ้นขึ้นมาสามตัวตัวแรกเนี่ยผมเลือก ซี พี โอ ขึ้นมานะครับต้องบอกว่าเป็นกลุ่มค้าปลีกที่ที่ราคาก็
ค่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นมาแรงแล้วว่าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการยกเลิกพรกฉุกเฉินจริงๆอ่ะผมมองว่าการกลับมาเปิดเซเว่นหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยของทาง ซี พี โอ เนี่ยจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะกลับมาเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉะนั้นตรงนี้เป็น catalyst ที่สำคัญของ ซี พี โอ เหมือนกันส่วนอีกสองตัวที่ที่ผมเลือกเข้ามาตัวแรกก็เป็นตัว คอมเซเว่น เนาะก็เป็นคอมเซเว่น
ค่ะ
เนี่ยเราคาดหวังบนคือราคาหุ้นนี้อาจจะย่อตัวนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเดี๋ยวมีการเปิดตัว ไอโฟน สิบสาม ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวมีถ้ามีมาตรการออกมาจริงผมเชื่อว่า คอมเซเว่น เนี่ยก็ได้ประโยชน์ต่อไปแล้วก็ความต้องการสินค้า ไอ ที ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันและตัวสุดท้ายของกลุ่มกลุ่มที่เป็น commerce หรือว่ามาตรการภาครัฐเนี่ยผมเลือกตัว ซี อาร์ ซี ขึ้นมานะครับ ซี อาร์ ซี เนี่ยถึงแม้ว่าเอ่อ same store sales growth เนี่ยมันจะยังไม่ค่อยดีก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่าเอ่อพอสถานการณ์โควิดมันมันลดลงแล้วก็คนมาออกจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ฝั่งยุโรปเนี่ยอย่างอิตาลีเนี่ย คนเข้ามาซื้อสินค้าเนี่ยเริ่มเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันนะครับหลังจากกลับมาใช้ชีวิตตามปกติกันได้เนี่ยผมเชื่อว่า ซี อาร์ ซี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งในกลุ่มนี้ที่ยังดูน่าสนใจฉะนั้น ธีมแรกเนี่ยของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผมเลือก คอมเซเว่น ซี อาร์ ซี แล้วก็ ซี พี โอ นะครับ
อ่านะคะซี
ส่วน
อาร์ ซี เมื่อสักครู่นี้พี่แพนเขียนผิดพิมพ์เป็นตัวทีอาร์
ใช่ครับแล้วก็ส่วน นะครับ
ซี ไม่ใช่นะคะคุณผู้ชม ซีอาร์ซี
เป็นซี อาร์ ซี
Central Retail นะคะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ต่อไปนะครับพี่แพนแล้วก็ถัดไปเนี่ยผมผมเลือก
ค่ะ
defensive กับ growth มาด้วยเหมือนกันเพราะว่าผมกังวลว่าโอเคถ้าตลาดมันย่อกลุ่ม
ค่ะ
defensive ก็อาจจะมาใช้ในการบริหารพอร์ตได้นิดนึงเพราะว่าเราจะได้ไม่ผันผวนมากสำหรับพอร์ตเรานะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่า ผมเลือกโรงไฟฟ้าและสื่อสารเข้ามาแน่ๆเลยครับไม่ไม่ผิดเพี้ยนไปเลย
ตรงใจคุณผู้ชมเลย <laughs> เขาถามอยู่เลยโรงไฟฟ้าเขาสนใจอยู่
ขอบ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากมากครับที่ที่ผมสามารถเลือกตรงใจท่านผู้ชมได้
<laughs> ค่ะ
ต้องบอกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าก่อนแล้วกันนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าสามตัวก็ตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวที่แพนถามผมไปแล้วเนาะคือ GULF นะครับผมอาจจะไม่ขอพูดซ้ำเนาะแต่ว่าอีกสองตัวที่ผมเลือกเข้ามาเนี่ยตัวแรกเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
จี พี เอส ซี จี พี เอส ซี เนี่ยต้องบอกว่า โอเคราคานี้อาจจะอย่างขึ้นมาแล้วแหละแต่ว่าถ้าเรามองไปที่งบไตรมาสสามอะ จี พี เอส ซี งบไตรมาสสามเขาเขายังดีต่อเนื่องทั้ง year on year ทั้ง Q on Q เลยแล้วก็ถ้าไปดูหุ้นที่เขาถืออยู่อย่างตัวเซยบุรีอะครับมันเป็น high season ด้วยในไตรมาสสามแล้วเดี๋ยวเขาจะมีรับรู้การโรงไฟฟ้าใหม่แล้วก็มีโรงแบบที่ที่เริ่มค่อยๆเข้ามา operate มากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตผมมองว่า จี พี เอส ซี อะถ้าราคาหุ้นปรับตัวย่อลงมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถถือได้เหมือนกันถ้าเราสามารถถือลงทุนได้นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งผมเลือกตัว อี เอ เข้ามา
ค่ะ
คือ อี เอ เนี่ยผมมองว่ามันเป็นธีมแห่งอนาคตแล้วก็โอเคถึงแม้วันนี้ราคาหุ้นจะปรับขึ้นมามากแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าเราเชื่อมั่นว่า พลังงานสะอาดแบตเตอรี่หรือ energy storage เนี่ยเราจะมีการใช้จริงๆแล้วก็ทางภาครัฐเนี่ยเขาจะกระตุ้นจริงๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมีโครงการต่างๆออกมามากขึ้นผมเชื่อว่า อี เอ เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ที่เราควรจะมีติดพอร์ตไว้ถ้าเกิดยิ่งถ้าเกิดว่าราคาหุ้นย่อตัวลงมาเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสในการเข้าสะสมได้ก็เลือกเข้าสะสมครับสำหรับตัว อี เอ ครับที่การนี่คือ defensive และ growth นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ อ่ะนี่คือธีมที่สองเนาะ
อ่า ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวธีมสุดท้ายธีมสุดท้ายเนี่ยผมเล่นบน hope นิดนึงนะครับ hope บนว่าโอเคพอทุกอย่างเริ่มคลี่คลายพรกฉุกเฉินเริ่มหมดไปภาครัฐจะทยอยเปิดประมูลโครงการต่างๆของภาครัฐเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรือว่าอาจจะมีเอกชนเข้ามาเกี่ยวด้วยเหมือนกันฉะนั้นผมเลยเลือกกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเข้ามาครับพี่แพนถ้าเราไปดูจริงๆอ่ะกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันเริ่มขยับขึ้นมาในช่วงช่วงแบบวันสองวันนี้เหมือนกันนะถ้าเราไปย้อนดูตัวตัวกราฟหุ้นจริงๆเนาะต้องบอกว่าบางคนก็เริ่มเล่นบนโฮปพวกนี้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีม่วงสายสีส้มเข้ามาอีกหรือว่าโครงการต่างๆที่จะเริ่มทยอยเข้ามามากขึ้นในช่วงแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลายปลายเดือนนี้หรือว่าไตรมาสหน้าครับน่าจะเริ่มมีเข้ามามากขึ้นครับผมเลยมองว่า อย่างตัว ที เค หรือ ไพลอน อันนี้ผมมองว่าเป็นอีกสองตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจแต่ว่าสองตัวนี้อาจจะเอาไว้ใช้ในการแค่ trading ระยะสั้นๆไปเท่านั้นเองครับพี่แพนนี่คือเซตกลุ่มธีมที่ในการจัด portfolio ของผมในสัปดาห์นี้มากกว่าครับแทนที่ว่านักลงทุนอาจจะลองไปประหยัด ปรับใช้ดูก็ได้ครับ
ค่ะ อย่างตัว ซี เค หรือว่าตัวไพลอนคือกลุ่มรับเหมาเนี่ยเขาจะมาเป็นฤดูกาลไม่ได้มาเป็นรอบรันยาวๆนะคะ เราแนะนำยังไงสำหรับกลุ่มรับเหมาดีคะ ลงทุนในช่วงระยะเวลาสักประมาณ กี่เดือนเก็บกำไรดี ต้องบอกอย่างนี้
อยาก อยากบอกเป็นรายวันได้ไหมพี่แม่
อ๋อ ได้ได้ เป็นรายวันที่ชอบเลย
รอเล่นรอเล่นครับพี่ รอเล่นรอเล่นครับคือที่ผมมองว่ากลุ่มเนี้ยครับคือคือเดี๋ยวผมผมเชื่อว่าถ้าถ้าราคามันย่อตัวลงมาเนี่ยเราเราเข้าไปไปไปโฮไว้ได้เลยครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวมาตรการเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโครงการต่างๆมันจะค่อยๆทยอยออกมามากกว่าคือเราต้องคือบนการเข้าเก็งกำไรเนี่ยเราต้องมองข้ามงบไตรมาสสามไปเลยนะครับเพราะว่างบไตรมาสสามอ่ะผมมองว่ามันไม่ดีแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่ามีการปิดแคมป์คนงานก่อสร้างไปเนาะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราโฮเขาได้แบบอย่างน้อยๆแบบมีเห็นแบบสองอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนนะครับผมเชื่อว่าโอกาสที่ที่จะเห็นที่เห็นแบบผลผลตอบแทนจากการลงทุนใน
ค่ะ ค่ะ
ซี เค กับไพลอนนะผมเชื่อว่ามีโอกาสเห็นเห็นได้เป็นน้ำเป็นเนื้อเหมือนกันครับพี่แพนใช่คงไม่ได้ยาวมากแต่ว่าแบบไม่ได้สั้นแบบวันสองวันครับพี่แพน
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ย้ำนะ รอย่อแล้วซื้อนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับคือคืออย่าง
มีแนวรับอยู่สักประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าผมให้ตัวไพลอนก่อนแล้วกันนะพี่แพนคือวันนี้ดันดันขึ้นมาก่อนที่เราจะเจอกัน
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่คือไพลอนนะผมมองว่า
เพราะว่าเขาเป็นฐานราก
ใช่ใช่ครับพี่แพน
ใช่ไหมคะอืม ค่ะ
คือคือ story story ผมว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่า backlog ในมือเขาก็ก็ก็เยอะเหมือนกันแล้วก็ล่าสุด backlog มันมันสูงกว่ากว่าอดีตมามาพอสมควรนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาที backlog ในอนาคตเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าราคาแนวรับจริงๆผมมองว่าถ้าจะรับไพลอนเนี่ยผมให้กรอบแนวรับอยู่แถวประมาณเอ่อ สี่จุดห้าสอง ถึง สี่จุดห้าหก นะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน การลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะชวนคุณผู้ชมหาโอกาสสร้างผลตอบแทนเพิ่มเติมนะคะจากการลงทุนผ่านหุ้นกู้ค่ะล่าสุดทางด้านของแสนสิรินะคะได้มีการร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์เปิดตัวหุ้นกู้แสนสิริ
ค่ะ
ไอ อี ซี ค่ะและที่สำคัญนะคะลงทุนผ่านออนไลน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทค่ะถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยนะคะที่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนจับมือกับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสร้างปรากฏการณ์ใหม่ของการลงทุนหุ้นกู้เปิดตัวหุ้นกู้แสนสิริ ไอ อี ซี หุ้นกู้ที่เข้าถึงได้ ซื้อง่ายผ่านออนไลน์มูลค่าไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทรองรับความต้องการนักลงทุนรายย่อยค่ะเปิดจอง สิบหกถึงยี่สิบ กันยายนนี้ผ่าน เอส ซี บี Easy App โดยทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าหุ้นกู้แสนสิริ ไอ อี ซี เป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้อายุหุ้นกู้สองปีหกเดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกสามเดือนตลอดอายุหุ้นกู้โดยวงเงินจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทต่ำกว่าหุ้นกู้ปกติถึงสิบเท่าค่ะรวมทั้งรองรับความต้องการของนักลงทุนรายย่อยที่ยังมีความต้องการและพลาดโอกาสการลงทุนในหุ้นกู้แสนสิริมูลค่า หกพัน ล้านบาทที่เพิ่งปิดการขายไปได้อย่างรวดเร็ว โดยความโดดเด่นของหุ้นกู้แสนสิริ ไอ อี ซี นะคะที่ให้ผลตอบแทนดีมีเงินไม่มากก็ลงทุนได้และซื้อได้อย่างเท่าเทียมผ่านออนไลน์โดย ทิสเรตติ้ง ได้จัดอันดับความน่าเชื่อถือหุ้นกู้ที่ระดับ Triple B บวกแนวโน้มอันดับเครดิต Stable ขณะเดียวกันแสนสิริได้เตรียมพัฒนาการลงทุนรูปแบบใหม่นี้เพื่อรองรับธุรกรรมที่มีความหลากหลายในอนาคตด้วยค่ะ โดยทางด้านของคุณสารัตน์รัตนาภรณ์ผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าธนาคารไทยพาณิชย์ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ในครั้งนี้จะเปิดเสนอขายหุ้นกู้ทั้งหมดผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางศักยภาพที่จะเปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อยและประชาชนทั่วไปที่มีความต้องการลงทุนที่หลากหลายสามารถจองซื้อหุ้นกู้ผ่านช่องทางนี้ได้อย่างสะดวกโดยเฉพาะกลุ่มนักลงทุนรายย่อยที่อาจจะพลาดโอกาสการลงทุนในหุ้นกู้แสนสิริในรอบก่อนๆสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แสนสิริ ดอท คอม สแลช ไทย สแลช หุ้นกู้แสนสิริ สแลช ไอ อี ซี ค่ะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งห หกแปดห้า หรือติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หก เจ็ด แปด สี่ ค่ะ
ผู้ที่ชอบลงทุนในหุ้นกู้นะคะ ต้องชื่นชอบสิ่งนี้แหละค่ะ สามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเองเลยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งจองซื้อหุ้นกู้ได้ง่ายๆนะคะ ผ่าน เอส ซี บี Easy App ละค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่อยากจะโอนเงินง่ายๆกันบ้างนะคะโอนข้ามประเทศได้เลยผ่าน
ค่ะ
คิว อาร์ Code นะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารกรุงเทพเปิดบริการชำระเงินข้ามประเทศแค่สแกน คิว อาร์ ผ่านมือถือครั้งแรกของประเทศไทยค่ะคุณโชค ณ ระนองผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการสายบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าธนาคารได้พัฒนาต่อยอดบริการ D-Wallet แอปพลิเคชันกระเป๋าเงินดิจิทัลที่จะเปลี่ยนการชำระเงินในต่างประเทศให้เป็นเรื่องง่ายโดยเชื่อมต่อหรือผูกเข้ากับบัญชีเงินฝากของธนาคารกรุงเทพรวมถึงบัตรเดบิตและบัตรเครดิตเพียงเปิดแอปพลิเคชันและสแกน คิว อาร์ Code ที่ร้านค้าเพื่อชำระเงินค่าสินค้าได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัยโดยไม่ต้องพกเงินสดและไม่ต้องพกบัตร นอกจากนี้ธนาคารร่วมกับ Union Pay International หรือว่า ยู พี ไอ และบริษัทไทย Payment Network จำกัดหรือว่า ที พี เอ็น แนะนำรูปแบบการชำระค่าสินค้าและบริการผ่าน Union Pay คิว อาร์ Code by Bangkok Bank เพียงใช้แอปพลิเคชัน B Wallet ที่ผูกบัญชีเรียบร้อยแล้ว สแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินค่าสินค้าและบริการต่างๆที่ร้านค้าเครือข่าย Union Pay กว่า สามสิบ ล้านแห่งใน สี่สิบห้า ประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก เช่น ออสเตรเลีย จีน ฮ่องกง มาเก๊า ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ และไต้หวัน เริ่มให้บริการแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน B Wallet เพื่อใช้งานได้ทั้งระบบ Android และ iOS รวมทั้งติดตามข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม หรือโทร หนึ่งสามสามสาม หรือ ศูนย์สอง หกสี่ห้า ห้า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  ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบริการจากธนาคารกรุงเทพนะคะ ที่คัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้ากันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ มาเหมาะสมกับสถานการณ์เลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆประเทศตอนนี้กำลังเตรียมเปิดนะคะ โลกเพื่อที่จะเปิดการเดินทางระหว่างกันสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติหลังโควิด สิบเก้า นะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ สายเดินทางก็สามารถสแกนข้ามประเทศได้เลยค่ะ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะ ในค่ำคืนวันนี้ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อเรานิยามโลกของเราในปัจจุบันว่าเป็นโลกแห่งยุคดิจิทัล ที่มีเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่าง